ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาดูนะคะ พ่อควานทั้งสามท่านได้มาตัดต้นไม้ให้น้องช้างนะคะ เป็นยังไงนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หน่วยกล้าตายของเราควานเดี่ยวนะคะ ขึ้นไปแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าต้นกกหงนะคะ ต้นกกหงที่น้องช้างได้ทานไปเมื่อเช้านะคะแม่แม่ค่ะ
ร้านหนูจะไม่เป็นไหน
ช้างกินเป็น อันนี้เราจะไปสัมภาษณ์พ่อควานน้อยกัน เอาพ่อควานน้อยสวัสดีแม่แม่ก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ถืออาวุธมีดมาพร้อมเลยนะคะ
เตรียมพร้อมครับ
เตรียมพร้อม โอ้
ต้องเตรียมพร้อมช่วยควานเดียว
เอาเตรียมพร้อมช่วยควานเดียว อันนี้ได้ขอเจ้าของเขาหรือยังคะเนี่ย ขอแล้วเนาะ ขอเจ้าของเขาแล้วนะคะ ทางเจ้าของก็บอกว่าให้น้องช้างก็เจ้าของว่าเอาไปเลย เอาไปเลยนะคะแม่แม่คะ นี่นะคะ ต้นใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ไม่สูงมากนะคะ พอน้องให้ควานเดี่ยวขึ้นไปตัดได้นะคะ ก็ต้นกกหงสรรพคุณก็คือเป็นยาบำรุงนะคะ เป็นยาถ่ายท้องนะคะ ให้น้องช้างนะคะ ได้มีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็เอาใจช่วยควานเดี่ยวนะคะ ให้ทำภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ตอนนี้ก็ได้ลงมาหนึ่งหนึ่งกิ่งแล้วนะคะได้ลงมาหนึ่งกิ่งแล้วนะคะ ก็น่าจะเอาไปทั้งหมดนี้นะคะแม่แม่ค่ะ อ่าบอสบอสมานี่
ไม่เห็น
คนหนึ่งตัดคนหนึ่งดึงลงมานะคะแม่แม่ค่ะเพราะค่อนข้างที่จะมีหนามเยอะนะคะหนามเยอะมากๆเลยนะคะ ข้างบนนี้นะคะ วันนี้เราพามาดูภารกิจตัดต้นกกหุ่งไปให้น้องช้างนะคะแม่แม่จ๋า
เร็วๆไม่คิดหรอจ้ะ
Là bà mẹ nhưng mà
เนี่ยเหรอว่าไม่มันเต้นเหรอ
là.
มันนอนแล้ว
หนึ่งหนึ่งกิ่งผ่านไปนะคะหนึ่งกิ่งผ่านไป สองกิ่งนะคะ ให้น้องช้างได้ทานคืนนี้นะคะแม่แม่จ๋า
Ừ, chưa gì mà. Chưa gì.
ได้ได้
Là
โอ้
โอ้
ต้นไปเลย
บอสมานี่บอสบอสมานี่มา โอ้ยเจ้าตัวเล็กก็คอยเชียร์ตลอดนะคะเจ้าตัวเล็กของเรา ไปไหนไปด้วยนะคะ โอ้ครึ่งทางแล้วนะคะแม่แม่คะ ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงช้างจะไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะมีสรรพคุณสำหรับน้องช้างนะคะน้องช้างชอบแค่ไหนนะคะ แต่พ่อควานทั้งสามท่านนะคะมีประสบการณ์ในการเลี้ยงช้างเป็นอย่างดีนะคะจะรู้ว่าต้นกกหงนะคะสามารถ น้องช้างชอบแค่ไหนนะคะแม่แม่จ๋า
หัวหัวจริง ขอทำโบจุ่ม
โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูน้องช้างกันเลยว่าน้องช้างของเราจะชอบไหมนะคะแม่แม่ค่ะตามไปเลยค่ะ เนี่ยเด่นเนี่ยแล้วเราก็ได้ต้นถ่อนโอ้ต้นกกหงนะคะ มาถึงนะให้น้องช้างได้ทานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ทองกวาวนะคะรีวิวเป็นเชือกแรกเลยนะคะว่า คุณแม่ทองกวาวของเราจะชอบไหมนะคะ เอาเลยอ่ะแม่ทองกวาวเอาลูกอ่ะ อ่ะคุณแม่อ่ะคุณแม่ ว้าวคว้าไปอย่างรวดเร็วทันใจนะเคี้ยวกรอบ กรอบ ว้า อาการกินอย่างนี้เขาเรียกว่าชอบนะคะแม่แม่คะ อาการอย่างนี้เขาเรียกว่าชอบนะคะชอบมากๆนะคะ เออ แม่ควานเห็นน้องช้างชอบนะคะแม่ควานก็ดีใจแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ทั้งแม่ควานและพ่อควานด้วยเอาไปดูเชือกนี้กัน ไหนว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ มงคลน้อย เอาคุณยายของเราพ่อควานเดี่ยวเบรกไปเต็มที่เลยครับ พ่อควานเดี่ยวเบรกไปเต็มที่เลย คุณยายครับ คุณยายของเราจะชอบโอ้ย ฉละอ้อยทิ้งมาหาต้นกกคุงแทนนะคะ เอ้ยนั่น
เลือดไหลเด้อครับ
นั่น
อยู่ทางภาคอีสานก็กินอย่างนี้แหละครับ
ยังเนียนยังเนียนอยู่
เป็น เป็นสมุนไพรอย่างดีครับ
ก็ต้อง รู้สึกยินดีมากๆเลยนะคะที่เราได้มีโอกาสไปตัดต้นไม้ให้กับน้องช้างได้ทานนะคะเอาละสิคุณยายจะเลือกอะไรดีระหว่างอ้อยกับต้นกกหงนะคะ เอาละสิคุณยายจะเลือกอะไรนะคะแม่แม่คะ อึ๊บเออ เออ อร่อยอร่อยมากๆเลยครับโอ้ย ก็ต้องขอบคุณพี่ควานทั้งสามท่านนะคะ ที่ได้ไปตัดต้นไม้ให้กับน้องช้างนะคะ นี่นะคะมาดูมงคลของเรา ว่ายังไงว่ายังไงครับท่าน ว่ายังไงครับอาหลาน้อย ชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบไหม นี่นะ โอ้ทำไมถึงเดินตามควานน้อยต้อยๆอย่างนั้นล่ะ ฮะ ดูขาดูขานะคะแม่แม่ดูขานะคะ อีอี อี ตอนกลางคืนนะคะกว่าจะสว่างนะคะ เราก็จะมีการโยนต้นสับปะรดนะคะแล้วก็อ้อยให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ต้นกกหุ่งนี้ให้น้องทานไปก่อนนะคะ ก่อนนอนนะคะพ่อควานก็จะมาโยนต้นสับปะรดให้น้องทานด้วยนะคะโอ้ดู skill การหักของมงคลโอ้ เอาแรงมาจากไหนครับ เอาแรงมาจากไหนครับ รูดเอาแต่ใบนะคะแต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะกินต้นด้วยนะคะลำต้นนะคะก็เป็นสมุนไพรอย่างดี มาดูคุณแม่ทองกวาวของเราทางนี้นะคะ โอ้ แม่ทองกวาวใช้ ใช้ต้นอ้อยถูตัวนะคะใช้ต้นอ้อยให้เป็นประโยชน์นะคะถูตัวนะคะ ว่ายังไงแม่ทองกวาวอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับคุณแม่ นี่ค่ะขาของแม่ทองกวาวก็หายบวมแล้วนะคะ เมื่อสองวันที่ผ่านมาสงสัยแม่ทองกวาวเล่นน้ำฝนแรงไปหน่อยนะคะแม่แม่ค่ะ ขาบวมนะคะขาบวมเลยนะคะ พอควานแม่ควานก็ช่วยกันเอา น้ำมันเซนลูกทานะคะจนนี้คุณแม่ทองกวาวก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ นี่นะคะสังเกตดูนะคะขาข้างขวาของคุณแม่ทองกวาวนะคะ หายเป็นปกติแล้วนะคะ เล่นแรงหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแม่แม่ค่ะวันที่ฝนตกนะคะวันที่ฝนตกพรำนะคะ นี่ จากนี้ไป ช่วงกลางคืนนะคะน้องน่าจะทานเก็บทานจนหมดเลยนะคะแม่แม่ค่ะต้นกกหุ่งนะคะ น้องช้างชอบแม่ขวัญก็ดีใจนะคะ เป็นสมุนไพรชั้นดีของน้องช้างเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ไปดูหลานน้อยมงคลกันต่อ มงคล สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อไม่พลาดการรับชมนะคะแม่แม่จ๋า อ่ะครับก่อนเลย ว่ายังไงครับสุดหล่อ สุดหล่อของแม่แม่ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ ทำไมหนูเมินอ่ะหนูเมินทำไมอ่ะลูกฮะ ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วมาขับก่อนแม่แม่ก่อนมาขับแม่แม่ก่อน ครับก่อนเร็ว
ครับเลยครับ
ครับสวัสดีแม่แม่ก่อน ครับ
ครับ
ไหนจุ๊บทำยังไงจุ๊บทำยังไง
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บทำยังไงจุ๊บทำยังไงไหนจุ๊บทำไง อุ้ยจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน อี ดึงแรงเกินไปหรือเปล่าสวัสดีค่ะ